สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่กับพี่น้อยหนาหรือยำนางยักษ์ ตลาดเลียบทางรถไฟบางปะอินนะครับสวัสดีครับพี่น้อยหนา
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
โอ้โหวัตถุดิบ แบบ จัดเต็มเลยครับสำหรับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะนี่สำหรับน้ำยำก็
เอาพี่ได้แล้วจ้ะค่ะ
พร้อมจำหน่ายนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบ จัดแน่นๆเต็มๆ วันอาทิตย์นี้เตรียมของเยอะกว่าทุกวันใช่ไหม
เยอะกว่าพี่ เป็นยำวุ้นเส้นเหรอ
นี่นะครับเป็นยำวุ้นเส้น วัตถุดิบทุกอย่างก็จัดเตรียมมาเรียบร้อยเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อย่างนี้มีผ้าหอย
ออกร้านเสร็จปุ๊บนี่ก็ยำเลย อันนี้ปูกี่ตัวครับเนี่ย
ปู7ตัว100ค่ะพี่
นี่นะครับมาแล้ว7ตัว100ปูที่นี่ถึงจะใช้เป็นปูฟิตแต่ก็ใช้เป็นเกรดอย่างดีนะครับนี่ เปิดร้านมาก็ ยำกันไม่ได้หยุดนะครับ ได้เรื่อยๆ ตอนนี้คนยังไม่ออกเนาะประมาณ ตอนนี้ประมาณยังไม่4 โมงเลยครับ
นี่ค่ะได้60 แล้วหนูก็เอายำรวมใส่วุ้นเส้นอีก แต่ว่าเผ็ดปกติเลย
ได้ค่ะ
แล้วก็ยำวุ้นเส้นหนึ่ง
เมื่อกี้เท่าไหร่110 บาท 190
รู้ยำแบบนี้เลย
อันนี้วุ้นเส้นคู่กันนะเนี่ย ต้มยำเส้นผมก็
ใส่ข้าวโพดไหมคะ
ปู7ตัว100เนี่ยถือเป็นจุดขายของร้านยำนางยักษ์เลยนะครับ แล้วก็ ความจัดจ้านของน้ำยำเนี่ยเลยทำให้ ลูกค้าแน่นมาก
ลวกไหมจ๊ะ ที่ไม่มีเลย 100
ของพี่ได้แล้วจ้ะ
ยังไม่เจอ
นี้ไม่ต้องลวกนะคะ ไม่ใส่ มะม่วงก็ไม่ใส่นะ ตัวละ40 บาท
นี่คืออะไรครับเนี่ย
น้ำยำค่ะ เส้นไม่ประมาณ
ไม่ลวกไม่ใส่
ปูนี่ต้องไปเอาทุกวันเลยไหม
ไปเอาทุกวันพี่หมู
วันหนึ่งกี่ลังนะ
วัน4 ลัง5 ลังอะค่ะแล้วแต่
โอ้โห
นี่50 บาทพี่
ครับ2ตัวเหรอ
3 ตัว50ค่ะพี่
อ๋อ3ตัว50ครับนี่
อันนี้60 บาท
อันนี้คือแซลมอน
แซลมอนข้าวโพด60 บาท
60 บาทเท่านั้นครับโอ้โห มี60ก็ทานแซลมอนได้แล้วนะครับ แซลมอนเห็นเอามาเป็นตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
แล้วก็แล่เอง
ใช่ค่ะ
โอ้โห มี60 บาทก็ทานได้แล้วครับตลาดเลียบทางรถไฟ บางปะอิน ขายทุกวันหยุดวันอะไรนะ
หยุดทุกวันพุธพี่
หยุดทุกวันพุธนะครับ หยุดใช้เงิน1วัน หยุดเลือกพักผ่อนหยุดรีแลกซ์นะครับ
ไข่แครงข้าวโพด60 บาทพี่
นี่60 บาทเท่านั้นโอ้โหหอยแครงไซส์เบลอเลยนะ ยำกันแบบต่อเนื่องครับ เป็นหนึ่งร้านที่พลาดไม่ได้นะครับ มา ตลาดเลียบทางรถไฟแนะนำให้มาลองนะครับ จากคอมเมนต์ที่ FC มาคอมเมนต์เนี่ย บอกว่า พี่น้อยหน่านี่ใจดีนะ
110 บาท
ต้องมาสัมผัสเองครับ FC การันตีหลายเสียงเลย ทานประจำครับ อย่างยำมาม่านี้เท่าไหร่ครับ
50ค่ะพี่
ยำมาม่า50โอ้โหเครื่องแน่นๆเลยครับ ทานคนเดียวนี่อิ่มเลยครับจุกเลยโอ้โหนี่นะครับสุดยอด ก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ กับ พี่น้อยหน่าร้านยำนางยักษ์พิกัดก็ตลาดเลียบทางรถไฟบางปะอินหยุดทุกวันพุธ วันอาทิตย์เนี่ยแนะนำให้มาเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามามืด
ได้ค่ะเท่าไหร่คะ40 บาท
วัตถุดิบจะหมด เพราะขายดีมาก แล้วก็ใครอยาก เอา น้ำยำไปยำทานเองที่บ้านก็มีให้จำหน่ายนะครับนี่ ขวดละ40 บาทใช่ไหมพี่น้อยหน่า
40 บาทค่ะพี่
ขวด40 บาทเท่านั้นนะครับ
ข้าวโพดไม่เอา
นี่นะครับ โอ้โหแซลมอน เนื้อสวยๆเลย แล่เองนะครับเอามาทีนึงเนี่ย โอ้โห ต้องไปติดตามในเฟซนะครับ นี่นะครับ อันนี้แซลมอนกุ้งสด
แซลมอนกุ้งสดพี่เนี่ย 100ค่ะ
เท่าไหร่ 100 บาทเท่านั้น พี่น้อยหนาเนี่ยเป็นประเภท ไม่พูดเยอะครับ เน้นทำให้ลูกค้าเร็ว หลังไมค์เนี่ยพี่น้อยหนาบอกว่าอยากให้ลูกค้าได้เร็วไม่ต้องรอนานเนาะ ก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับกับร้านยำนางยักษ์พิกัดก็ ตลาดเลียบทางรถไฟบางปะอิน เปิดขาย ตั้งแต่ประมาณ3 โมงกว่าเป็นต้นไปนะครับ หยุดทุกวันพุธ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ